สาธุ ผู้ขาขออนุญาตบัดคำเด้อเจดินเจดอนแม่นางน้อยธรณีผู้ขามาไต่ธูปแต่งขันหาไต่ธูปไต่เทียน เสียดลงใต้ดินใต้ดอน ผู้ขามาแต่ดึกแต่ไกลมาแต่บ้านอื่นมาซื้อดินซื้อดอนอยู่ในนี่แล้วผู้ขาก็เป็นลูกเป็นหลาน ผู้ขามาเสียหยาคุดขี้ดินขี้ดอนผู้ขาก็บ่ได้เคยแต่งขันผู้ขาบ่จักหยัง มื้อนี้ผู้ขามาแต่งขันหาไต่ธูปยามมาขอ อนุญาตบาดคำแม่นางน้อยธรณีเจ้าดินเจ้าดอน ผู้ขามาอยู่นี่แล้วผู้ขามาแต่บ้านดึกบ้านไกลผู้ขายังมาขอผักขอเศร้าอยู่นี้ ขอเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นนี่แหล้วมาอยู่บ้านพุซิมนี่แหละมาเป็นคนผู้หนึ่ง
โดย
เนาะ
บ่ให้แม่นางน้อยธรณีนี่เจ้าดินเจ้าดอนเพิ่นให้เพิ่นเครียดผู้ขามาขอผักขอเศร้าขออยู่เป็นลูกเป็นหลาน
โดย
ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่งเพิ่นขังเพิ่นบ้างลูกหลานเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อไปทางใดมาทางใด
พานำพาเพิ่นมานี่แหละ
มา
ทางเฮาผิดพลาดประการใดล่วงเกินทางสบุญก็ขอโทษขออภัยเนาะ
แมน
โดยในครอบครัวของเฮานี่แหละว่าพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานอยู่ที่บ้านพุนสิมน้ำในเด้อเนาะ
แมน
โดยอ่าซะ
แมน แบบมีกุญแจจะบ่รุ่นนี้กะ บ่มีติดได้เลย โอ้
เดี๋ยวลองมึงดูหั่น ต่ำก้นรถบ่แห้งแน่เนาะ
เอา โอ้อันซาเล้งนี่มันสิมันสิมันสิติดยากเนาะ แต่ว่ามัน
ใช้ลองให้แม่น้องหนิงมาติดมึงดูค่ะ โอ้
โอ้ บ่แม่นธรรมดาเด้นี่
โอ้ยจะว่า
เนาะ
ดูถูกแล้วแล้วนี่
โอ้ก็ค่อยนึงกะ
อืมรุ่นแบบว่าจัน
ก็ค่อยอันบ่เคยขับซาเล้งจักเทื่อเลย
ข่อยก็บ่เคย
ขอย่านขอย่านเข้า เข้าป่าคือน้องนิ่ม
น้องนี่มาลายหัวก็อ่อน
เออ แม่น
ข้างเลย
หน้า นั่นน่ะ
อ
ไหวไปเลยน้องนิ่มบ่
ื มโดยอ่ะกับสบายดี
สบายดีเด้อ
เพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่สุสุสุคนเพื่อนพี่น้องเอ้ยทางพุ่นก็
โอ้ เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมเพื่อนพี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้ไม่ไม่กี่รอแล้ววะ
มาขุดหญ้าเราบ่จักเสียหญ้าเราบ่จัก
แม่นบ่ ไม่ว่าไม่กี่รอนะ
บ่เห็นบ่
เออ
อืมยังสารอูดยุงบ่นะคอนนุ่งกลุ่มนะ
ไผ
อ๋อก่อนที่อูดยุงพุ่น
นี่ยังเสยผมแบบไปว่านี่เหรอ
อ่าสิ สิไปพุ่นบ่
สบายดี
ไปหาเอ้ยเพี้ยนบ่
โอ้ยเนาะ
บ่ได้เข้าไปบ่มันนี่ ฮะ
ย่านบ่ได้เข้าเนาะ
บ่ได้เข้าไปทักทายทั้งเอ้ยเพิ่นบ่
พอดีนี่ ทั้งแม่เพิ่นก็บ่อยากให้บ่าวบุญเข้าไปใกล้แต่
ทางสวุนก็คือการไปพี่น้องเลย
แม่น ก็บ่มีไผดอกเนาะเพิ่นก็
ถ้าว่ามี แมน กะถ้าว่ามันกับบ่ดีเนาะ
เพราะว่า อืม
แม่นโดยความเป็นห่วง
คือเราว่าว่าเราว่าจำยังบ่ได้เพราะเปิดคลิปให้รถบ่ปาก
แม่น
จักเบิด
โอ
จักเบิด
แต่ว่าแท้เนาะ
้ โอ้ย
ว่าไงว่าคือฮู้แต่ว่าแกล้งว่าว่าบ่ฮู้หั้นนะมันกะบ่ดีเพิ่นพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น แบบ
เลย เอฟ ซี ก็บอกว่า โนบ้านนาเอิ้นกะเว้า
ลบมัน
ลบล้าง
คอมคอมกัดอันกับหั่นเลยมีมันนี่กัดแบบลบปึ๊บปั๊บ
อืมนี่มันนี่
ในตอนนั้นเลย
อ้างว่าจำบ่ได้
แม่น
จำได้แต่ว่าตู้ดีเว้าก่อน
แม่น
อืม
ทางบ่ดีเว้า
ว่าง่ายอ่า
เอาไล่เอาไล่ใส่หมู่ก่อน
เอาเอาติดตัว
ลาวลาวนั่นบ่ลาวนั่นว่าว่าบ่ได้แม่นอยากให้ลุงเฮิมนะตอนแรกนะ
นะยังให้บ่ดีเราอะ
ค่อยถามมานี่ครั้งแล้วเนาะ
แม่น
บ่แม่น
จุดขึ้นจากวาลีเราบอก
เราคนละเรื่องเนาะ
คนละเรื่องเลย
การนั่นแหละจังว่าค่อย
วันนี้ข่อยถามว่าเจ้าจำได้บ่สิ่งที่เจ้าเว้าดุงเฮิม
ว่าเออ
บ่ไล่ เบิ่งบ่คลิปเราเว้าว่าเราบ่อยากเบิ่ง
เปิดคลิปใช้รถเออ
ข่อยยืนยันข่อยอยากให้เบิ่ง
เออบ่บ่อยากเบิ่งก็ให้เบิ่งว่ะ
อืมเจ้าต้องเบิ่งว่าเจ้าเว้าหยังไป
หน่อยหนึงว่ะอืม
โลด เพิ่นเบิ่งแล้วก็มีแต่ทีละ คบมือไว้บ่ปากบ่เว้าเลยเนาะ
แม่น
เออ
อ่ะจังว่าจังใดกับพ่อพี่น้องอะมีแต่ว่าถ้าคุณรักคุณใหญ่ซอยมา คือเพิ่นซอยด้วยแบบว่าสงสารน้องปูปลาเนี่ยคือแม่น้องปูปลาออกมาหรือว่าเอาอยู่ไสนี่คือเขารับ
เฮารับแต่ว่าเข้าไปหั่นนั้นบ่รับแม่น
แต่ว่าสิให้เขาไปให้อยู่ในนี่เขาบ่เข้าแล้วบัดนี้เนาะ
เออ
โดย
มีตั้งมาบุญกับมีแม่อ่า ฮักมาบุญเนี่ยเนาะว่าโอ้บ่อยากให้เข้าไป
อืม อืมอืม
อืม
เพราะว่ามันผลเสียหลายแล้วอะ
แม่นอันนี้ก็เพิ่น
ผลเสียมันก็บ่ดีกับเฮาเนาะ
ทั้งแม่นทั้งเอ้ยฮักแม่นหยังเนาะทั้งแม่ฮักเพิ่นก็โทรมาเตือนอยู่บ่ให้เข้าหั้นนะ
โดย
เนาะ
ไปซั่นไปนั่งอยู่ตู้เพิ่นไปฝนลงมิดอะไป
ก่อย ก่อนสิเข้าก่อยเดียวเห็นควันกุ้มๆควันหยังทางนั้นน่ะ
ยังนะอุ่นยุ่งบ่นะทางนั้นไปไปไป
บ่ ยันว่าจะว่า
อ้าว
เรา
หลังกระตอบแล้วพอแฮงไงเนาะ
เราชานเสกมา
เฮ้อ
เราสิเสกกระถานนะ
เสียกระทานแล้วน่ะ
บุกของนะ
ฮะ
เอ้า
อืม
ไปสิไปเบิ่งนำกันบ่บุญ
อืม
จะเฮ็ดหยังนี่นะ
ขอ เฮ้ยคือจุดมีธูปมีหยังบ่แม่นสิขอที่เด็ดว่านี่
โอ้ยสบายดี
สบายดี
เลย
จุดธูปสิคอที่เด็ด
<laughs> สิไต่ถูกครอบจะดินดอนนี่แหล้ว
อ๋อ
โอ้เรื่องหยังอะนะเรื่องแบบไรนะลุงขอโทษเด้อ
เออ
เออ
แต่เฮามาอยู่ดินดอนเพิ่นเฮายังบ่ได้ครอบเพิ่น
โอ
เออเฮาอยากค้รอบเพิ่น
ตั้งแต่ซื้อดินแล้ว
โดย
โอ
เฮามาเฮ็ด้อึกกระทึกไปจักขุดดินขุดดอนเพิ่นย่าเพิ่นท่วงเพิ่น
เจาะน้ำเจาะในเนาะเจาะลงว่า
แม่
เอาคานที่ว่าอยู่หันบริเวณเจ้าบ่ขอบ
บ่
บ่อันเพิ่นมาทางสร้างนั้นอัน
เจาะเจาะเจาะ
อ๋ออันนั้นนั่นเพิ่นเจ้าของ เจาะน้ำนี่เพิ่นมาครอบ
แม่น
ขอน้ำ
ขอน้ำ
พอเจาะนั่น
โอ
แล้วบัดนี้คิดจังได้จังว่าอยากกันแต่งคันหาคอกบัดนี้นะเป็น
้ แม่น
อัน
ยังไงนะ
มือนะคะมามื้อคืนนั่นเราเห็นงูออกมาหันแหละบ่อนบนเพิ่นแต่งคันนั่นแหละ แต่เมื่อไปผัดเห็นลูกไข่เด้ลูกไข่เบิดสองคน
อ๋อ
ก็เลยเฮาก็บ่ฮู้ดอกเฮาก็เดาไปซื่อๆยันว่าเพิ่นมาถามเฮาก็ อยากเดาเดาไปลงเบิ่ง
เห็นแบบมันลอยผ่านไปซื่อนี่บ่หรือว่า
บ่มันเวียนไปเวียนมาเพิ่นหาเธอ
อื
โอ้
แบบบ่ไปไสนะ
ม
โอ้คำแบบนั้นก็เออ
แล้วก็มาเข้ามุงเก่าอีก
อืมอืมอืม
โอ้
อืมคือเก่า
โอ
โอ้
ไปสัไป
เอาไปไปจุดรถฉันเอามองได้บองบองบ่
เอาหมองได้เอาหมองหมองเก่าเด้อหมองเก่าเด้อผู้เด้อพูน
เอาบ่
พูดโพนพูนบ่โพนพูนก็ได้ไป
ป้าป้าป้า
ขอขอบเจ้าที่เจ้าทานเพิ่น้
โอ นึกว่าอันคันทั้งแม่น้องหนิงได้นี่น่ะเนาะ
โอ้ตั้งแต่เมื่อชื่อที่ชื่อดอนน่ะก็ยังไม่ได้ครอบเลย
โดย
โอ้นี่แหละเอาหมองนี่แหละเอา
เอา อืม
เฮาก็สิได้โคตรมาเลยเฮาก็เนาะ
โดย
แม่น
สาธุ ผู้ขาขออนุญาตบัดคำเด้อเจดินเจดอนแม่น้อยธรณีผู้ขามาไต่ถูกแต่งคันหาไต่ถูกไต่เทียน เสียดลงใต้ดินใต้ดอน ผู้ขามาแต่ดึกแต่ไกลมาแต่บ้านอื่นมาซื้อดินซื้อดอนอยู่ในนี่แล้วผู้ขาก็เป็นลูกเป็นหลาน ผู้ขามาเสียหยาคุดขี้ดินขี้ดอนผู้ขาก็บ่ได้เคยแต่งคันผู้ขาบ่จักหยัง มื้อนี้ผู้ขามาแต่งคันหาไต่ทูบยามมาขอ อนุญาตบาดคำแม่นางน้อยธรณีเจ้าดินเจ้าดอน ผู้ขามาอยู่นี่แล้วผู้ขามาแต่บ้านดึกบ้านไกลผู้ขายังมาขอผักขอเศร้าอยู่นี้ ขอเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นนี่แหล้วมาอยู่บ้านพุซิมนี่แหละมาเป็นคนผู้หนึ่ง
โดย
เนาะ
มวยแม่นางน้อยธรณีนี่เจ้าดินเจ้าดอนเพิ่นให้เพิ่นเครียดผู้ขามาขอผักขอเศร้าขออยู่เป็นลูกเป็นหลาน
โดย
ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่งเพิ่นขังเพิ่นบ้างลูกหลานเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อไปทางใดมาทางใดกะ ให้ปลอดปลอดภัยให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเป็นไข้เป็นหนาวก็ให้ส่งให้เศร้าเถอะ สา
สา
ธุ
เนาะ
ธุเนาะโอ้ย อ่าทางสบุญก็คือกันเด้อเนาะผู้ได้เฮาพานนำพาเพิ่นมานี่แหละ
แม่น มา
ทางเฮาผิดพลาดประการใดที่ล่วงเกินทางสบุญก็ขอโทษขออภัยเนาะ
แม่น
โดยในครอบครัวของเฮานี่แหละว่าพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานอยู่ที่บ้านพ้นสิมน้ำในเด้อเนาะ
แม่น
โดยอ่าสาธุ
แม่น
อ่าบ่มีหยังได้กลับเมื่อน้องเศร้าได้ไข่นะ
เนาะ
เอ้ย
ไปจ้ะ
เพราะว่าคิดว่าเพิ่นใน หอบแล้วให้ดอกเนาะ
แม่น แม่น
เฮากับบ่จักเด้เฮาก็
อืม อืม
มาแล้วก็ปุบปับดีใจได้ดิน
มึงมาแต่ดีใจเนาะก็ใส่เลยนะเนาะ
โดย
เพราะว่านี่หันกะ ตอนตอนที่แม่น้องมวยเป็นที่ก็คือกันได้
แม่น
ที่ย่างบ่ได้นะ
ตอนนั้นก็
พ่อมาจากอันบ้านนาโพผม
มาครอบเลยตอนนั้น
มาครอบให้เนาะ
โอ
แม่น้
มาครอบไอ้ว่าขอโทษ แม่น้องมวยบ่ฮู้สาเหตุว่าเป็นหยัง
แม่ โอ้
แม่น
จนย่างบ่ได้
ย่างบ่ได้พุ่นแน่นะ
แล้วก็พ่อเพิ่นมาครอบมาครอบอันดามือตั้งเสาเทคานเนี่ยแม่มึงมวยบ่มาบัดนี้
โอ
บ่มาแต่งขันมาหยังเองเลยมีแต่
้
แม่น
น้องมวยมา
โดย
เด็กน้อยก็บ่ฮู้เนาะ
แม่น
แม่น
พอจากปุ๊บหันมาก็แม่น้องมวยก็ย่างบ่ได้
แม่น
อืม
ย่างบ่ได้จนย่างพุ่นได้
อ้าทุกแห้งแท้
แม่นเอาก็แห้งนะตอนนั้นน่ะ
แม่ แม่ว่าตาบ่เห็นบ่ลบหลู่เพิ่นได้
แม่นแต่วันนี้เฮาก็ถามว่าเจ้าได้ครอบอันใดอันเจ้าที่เจ้าทานนั่นที่ดินที่ดอนอยู่บ่
แม่น
บ่
บ่ได้ครอบเลยเรา
อืม
แล้วก็คิดว่าที่เพิ่นว่าเจาะน้ำนี่แหละคิดว่าเพิ่นครอบให้แล้วแต่จริงมันบ่เกี่ยวกันเลย
อืม บ่เกี่ยว
แม่น
แม่นเพิ่นก็แต่งคันแบบเดียวกัน
แม่น ครอบครอบของเพิ่นน่ะนะ
ครอบของเพิ่น
โดย
แม่น
บ่คือบ่แม่นของเฮาอะนะ
เพราะว่าไปใส่เพิ่นก็ครอบอยู่หั่นแบบตัวนี้น่ะ
ครอบแล้วขอน้ำขอใน
แม่น
เนาะน้ำเจ้าทนนี่อย่างไรแหละ อ๋อ เฮ้ยไปกินข้าวกินน้ำหรือบ่เจ้านะ
เนาะ ยัง
เดี๋ยวเฮาสิไปเอาขนมมากินห้องท้องก่อน
ไปแม่นห้องท้องก่อนแล้วจัง
โดยแล้วจังเมื่อกินอยู่เฮือนชานเนาะ
เมื่อ
โดย
โอ
เพราะว่าเฮาไป้ เดี๋ยวเอาขนมบันได
มื้อนี้ว่าจะเอาไม้มาไว้แล้วก็บ่ได้เอาหยังมาเลยเด้เนาะข้าวน้ำก็บ่ได้เอามา
ว่าว่ามา
โดย
ผักในแป๊บนึงไปเอากันเด้อ
โดย
อืม
โดย
เดี๋ยวไปเอาแนว
เจ้าเห็นยัง
มีหยังพากันเบิ่งหยังอะน่ะ
จักเพิ่นเบิ่งหยังน่ะก็แก๊กก็แก๊กอยู่
<laughs> สบายดีครับคุณคุณกล้องไงโยน
เออ โน สบายดีบะบ
สบายดี
โนุย
ญ
พี่น้องเลย
อ่าเจ้าบ่ได้เบิ่งบ่เจ้านางน่ะตีรถแล้วแตกแล้วหั่น
โอ้ย
อ้าตีรถหัวได้น่ะ
โอ้ ยชุมเจ้าจะได้ไอ้
บุญเนาะ
ฮะ
อ่า
กินหยังบ่
เอาส่วนคนนั่งนะเจ้า
เนาะ
เบาะรถเรากันเนาะ
สู่ชีวิตได้หั่น
สองเก้าเจ็ดศูนย์พี่น้อง
ยาเมื่อวานนี่ข่อยว่าน้ำหาพันพุ่น
ยา เบิดบ่าวยาวบ่าวยาวมาอยู่บ่มื้อนี้
ข่อยจะเอาเหล้าลงตุ่มดิ
เออ
ออกในกบเนาะ
ข้อยบ่เคยซื้อจักเทื่อข้อยก็ซื้อน้ำเจ้าเมื่อวานนี่
ป้าป้าเดี๋ยวเอาขนม
แม่นแม่น มาแต่ทางไหนชุมเจ้าน่ะ
เนี่ยมาแต่สร้างแผ่นนี้ได้ยังบ่ไปไปอยู่
มาแล้วบ่แผ่นนั่นน่ะ
ยังอยู่เดี๋ยวนี้ท่าเพิ่นอยู่
โอ้
เพิ่นสิมาจักโมงเนาะ
หึ มีหยังอะน่ะ
ให้ได้ยินอยู่บ่เนี่ย
มีหยังบ่แม่นเอาอีกบ่
เพราะเจ้าได้ยินอยู่บ่ไม่อยู่เจ้าบ่
นี่ เฮ้ยมาอยู่ บ่มันหันนั่นอยู่
ได้อยู่บ่
ได้อยู่
เออ
ของข่อยมันของแท้
ของแท้
เฮ้ย
แล้วของแท้บ่
ระบบของแท้
อันนี้เอานี่ให้แม่นิงก่อนไม่ถือเข่ามาแล้วอ่ะ
ไป เราบ่ได้ถือข้าวถือน้ำมาแล้วว่ารถนะ
หิวเข่าอยากกินเมื่อเลยเราเนาะ
สิเมื่อก็
ว้าจะมาให้ลายอะไร
เออเออ
ไปกินบ่ว่าจะมาฝากลูก
มาก่อนมาเข้ามาพี่คนเด้อเสยเด้อเอ้าสุเจ้าคือนั่งตากฝนคือบ่มานั่งพี่บ่พี่น่ะ
อ่า
อ่า
นั่งกระตูบพี่กว่า
ได้ของมาตอนน้องนิ่ม
กินรสหิวเข่ากินก่อน
อ้าวกินก่อนรถเออยันว่านั่นยันว่าหิวข้าว
ไก่ทอดนั่นไงเดี๋ยวเราลงนิ่มมาชื่อไก่มาฝากวันอยู่แบบมาครับ
อืม
ชาติดีไหมเพิ่น
อืมกินรสเมี่ยงอ่ะ
แม่น
พอไอ้
กินห้องท้องไว้ก่อนนะเนาะ
น้องท้องมาก่อน กดน้ำก่อนน้ำบ่ได้เอาชื่อมาเนาะน้ำเนาะ
เอาน้ำไม่ น้ำรถเขาเด้ มีบ่
จังว่าข่อยหาคือบ่เห็น
เฮ้
โอ้ สูบเนี่ยแห้งคักอยู่ได้ใส่คักอยู่ได้เนาะ
โดย
อื
มามื้อเช้านี่ก็เลยมาหมัดอันนี้ใส่
ม อืมอืม
เห็นมันลอยขึ้นก็เลยมาหมัดอันนี้ใส่
มันได้คำว่ามันเป็นเชือกนั่นมันบ่นั่น
โดย มันขาด
กระทางเจ้าเอามาแต่เฮือนบ่
ทางมาตะเฮือน
อืม
ทางไปเก็บเล็ก
บ่จะมอมมอมแมมเลย
โดยเสียคือกัน
<laughs>
สิได้ก็สิหนึ่งตัวใหม่ก็สิได้เฮาแต่วิได้ว่าเขาเก็บบ่มื้อเช้านี่วะเช้ามึงเขาอยู่เขาเก็บ
อืม
ก็เลยโอ้ยอย่าแล้วเอาใหม่ไปใช่ว่ะ
อืม ป่ะ
คือว่าพร้อมได้ปลูกอะ
<coughs> อืม เนาะกระเป๋าให้ฉันนี่นะ
เป้าสาง
โอ้หรือว่ากระเป๋าเงินเจ้านั่นห่วยอย่าลืมได้เนาะ
เป้าสาง
อ๋อ อ่ะเนาะ
เสียกับเพื่อน
อ่ะกินห้องท้องก่อน
ๆ ไปไปราคาแพง
หึ
ราคาแพงนี่ห่อใหญ่แท้
แพงดอก กินโลด
ห่อใหญ่เลย
<laughs> ย่านแต่แพงแม่น้องหนิงนี่
ห่อพวกใหญ่นะไง
ย่านแต่แพงเหรอ
ย่านแต่แพง
แม่น
ข่อยโดนบ่ได้ย่านได้แพงเลย
ย่านบุมีอยู่
ย่านแต่บ่มีผู้แพงนั่นแหละเดี๋ยวนี้
<laughs>
อ่ะน้ำมา
โดยขอบใจเด้
เด้อ
อ
อืม
มีแต่ผู้ฮักผู้แพงน่ะคือคักแน่ไปทางใดก็ได้
อ่ะเนาะ เราจะย่านเพลงแบบนั้นเนาะ <laughs> อ่าผ่ายางนี่ก็ไม่ได้เอาลงเลยเนาะ
โอ้ นั่นวะ
โดย ไปแอบพ้น
อืม ไม่ได้แอมเลย ฮะ ดี
มันเห็นเขาไปเบิ่งเงินคอมเมนต์เด้
อืม
เพิ่นว่าว่าอันให้แม่น้องนิ้งแต่งคันขอบมาอีกเพิ่นว่า
โอ
ก็เลยว่า
้
พอน้องนิ้งก็ว่าเออไปแต่งคันเด้อมาอื่นว่า
แมงคุยันแมงความเพิ่นเว้าเนาะ
โดย แนวเฮาตาบ่เห็นเพิ่นเห็นในเฮาเห็น
หลังจากที่เห็นงูนี่บ่ที่ว่าน้องเพิ่นเป็นไข้นะ
พากันเบิ่งงูมื้อนั้นเด้
อื
สาวนวลมาถ่าย
มอืมอืม
ก็เมื่อไปแล้วก็ไข่เลยมื้อวานก็บ่ได้มา
ไข่ทั้งสองเลย
แม่น
เจ้าน่ะบ่ได้เป็นหยังเจ้าน่ะ
บ่มีแต่เจ็บตาซื่อ
โอ้ อืมอืม ไข่อยู่เนาะ
ๆโดย
อ่า แสดงเจ้านี่รับน้ำหนักได้จักโล
บ่ <laughs> มีแต่ใส่ใส่ไปเลย
เคยรับน้ำหนักฮอดห้าสิบโลบ่
ก็สิเคยว่าเฮาแก่เล็กอยู่
แกเด็กอยู่บ่
โดย
โอ้
ซาเล้งในเงินซื้อขายเล็กได้เห็นเอานี่
บ่
แต่ก่อนบ่มีซาเล้ง
อื
เฮาไปเก็บเล็กตังบีดเนาะอันรถเข้าบ่ได้เด้เวียดยังบ่ได้เข้าไปซื้อ
ม อืม
หมู่ก็แกมาขายอยู่ห้านนอกแซ่ๆเฮาก็บ่มีซาเล้ง
อ
มาแล้วเฮาจะขอมาแก่เฮาจะขอใส่น้ำหมูหมูก็ว่ามันมันเต็มรถเขาแล้วเขาว่า
ืม อืม
เขาก็เลยบ่ให้เฮาใส่นำ
เขาเว้านะ
โดย
อ่ะบ่ได้เป็นไดเป็นแบบตามใจบ่
แบบเฮาบ่มีเฮาขอหมู่ก็บ่ให้
อืม ที่ว่าสาเหตุที่ว่าอันนั้นได้อันว่ามานี่นะ
โดย
อ๋อ
เฮาก็เลย
อืม
ยังไงนะยังยังนะ
เราได้ดีใจแล้วได้ได้กินอันนี้
ดีใจได้กินอันนี้
บ่ว่าบ่แท้
แมน
บ่เคยกินบ่ หรือว่าที่ใด
มาเจ้าก็ถามแล้วให้เรากินกันกวนเนาะ
หรือว่ามันใหญ่โพดมันคาคอเราบ่จักบ่เอ้ย
อ่าเนาะ
โอ้อยู่ๆก็ว่ากันให้สองคนนี่พี่น้อง
<laughs> เราหาเองได้ข่อยว่าเราเว่าได้ สั่งเว่าแท้เจ้าก็ว่ายาวใช้ได้ไปสีข่อยได้เนาะ
ไป
อืม
เฮาก็เลยเก็บเงินโฮมไว้แบบเฮาไปขายขายดำเน็กดำน้อยเฮาก็โฮมไว้
อืม
โฮมไว้เฮาก็ มาถามสั่งบอน อันบอนบ่เสียงเหตุให้อันสะโมหั่นแหละ
อืม
เพิ่นก็เพิ่นว่าก็เอานำผู้อื่นอัน สองสาม ล้านเพิ่นได้เพิ่นว่า ก็เลยเอานำเฮาสองล้าน
อืม
จากที่นี้เลย
แต่
ตดอันเอ่อไปเหตุที่ว่าไล่อันน่ะแสดงมานี่ได้
โดย
เป็นใจที่ว่าโมบ่ให้ใส่น้ำ
โดย
อืมอืมอืม เนาะ นั่นแหละ
เอากินกินเบิ่งเนาะใหญ่แท้นี่
หากินกินกินก่อน
เจ้าเฮ็ดเองบ่
ไปเฮ็ดเองแล้ว
เราเฮ็ดเราน่ะเฮ็ดเองเรา
แม่น
โอ้ อ๋อโต
ทำบางใหญ่เลย
อ่าอ่าอ่ากินก่อนเนาะ
กินกันซะเนาะ
เลย ให้แม่น้องนิ่งกินข้าวก่อน ไปเนาะดีกินหยังก็คิดถึงลูกอยู่เฮือนอยู่ซ่านโอ้ยนี่แหละโอ้ของคนคนเป็นแม่พ่อพี่น้องเลย ลำบาก เป็นแม่ของคนนี่คือเฮาแหละพอเวลากลับนี่ คิดเห็นลูกเลยคิดมิมคิดมิมอยู่ ป้าฉันเฮามีของให้เจ้าอยู่รถผู้
โดย โดย
อืมป้ามีแต่ถอยก้นไปหารถ ถอยวิโก้เจ้าไปเลย <laughs> อ่ะ นั่นแหละจะถามว่ารับน้ำหนักได้จากโลวะมีของดีให้ได้บ่นี่ <laughs> มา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  อ่า
เรียน อืมนั่น
<coughs> อืมเอ้ยอะไรบ่
เอาเอามาใกล้พี่ก็ได้
เมื่อถอยหนักไปนิดนึง
อืม เออ ไอ้เปิดอะไรบ้างยาว ยัง
โอ้ยเนี่ย
มามามานี่นะจังหน่อย
<coughs> อ่ะหาทางบ่ยาวก่อนเนาะ
มันฝนตก
โตเลยเอาเขาใน
ฝนตกเลยข้างใน
อืม อ่ะหาเหือหาแห้งทางบ่ยาวอีกรอบ
หนักเลยเนาะ
อืมอ่ะสบายดีเด้อบ่ยาวเด้อกินนี้ยินแต่เสียงเล่นมา อ่ะ
เป็นอะไรครับเนาะ เนี่ยเราเจ้าเอาไปบ่ได้ อยู่เจ้าโซ่แบบพลังหนักเราเหมือนว่า โซ่เป็นไง
หนึ่งสองสามตุ่มวู้
ปาโทษ
โซเล่งเราจนเฮือน
รูปเลยนี่
เออใช่แบบนั้นบ่
สอบบักใหญ่
เดี๋ยวจะอันนี้อันนั้นก็ให้เราก็ได้เปลี่ยนมาจังหน่อย
เชียดเนาะ ระวังเด้อมันเกาะขาดเด้อ
โยกกับบ่ได้ยอมมีอีกบ่เหรอ
บ่ยาว
หืม
บ่ยาวดึงอยู่จังน่ะเปลี่ยนว่ามันเกาะอันนี้ขาดได้นี่
โดยแกมันเขาเยอะ
บ่ได้เอาสาดมาห้องก่อนกินเนาะสาดนั่นน่ะเนาะ
นี่เด้
ได้แล้ว ก็ได้
เอาสาดเด้อปกเมื่อ พอแก้ไข
อยากลูกบอก
แมน
บอกคำว่าพลบ่มาก็เหยียบ
อืม
ไว้ๆรถจักแล้ว
โดย
จิมาเลยบ่
เอาสีขาวไปเอาหมวกก่อน
โอ้ป้าป้าป้าสับป้า
เนี่ยว่าคนคำว่าคน
ป้า ดีละให้อะไร แป๊บหนึงเนาะเข้าไปเอาหมวกก่อน
โดย
ป่ะโอเคเนาะเอาข้าวเอาน้ำให้ทางแม่น้องนิงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
บ่อันเฮาเฮ็ดอันเหี่ยมกันนี่
อืม ข้าวห้าสิบกิโล อ่าตัวชาเด้งจนยุบเมื่อกี้นี่บ่ยาวจนหอบ
โดย
หอบบ่ยาวอ่ะ
เดี๋ยวเนาะ
<laughs> ขอบใจเด้อ
เบิดแต่โดยเติบข่อยกัน
โอ้ย
ขอบใจย่อซอย
โดย ฮะ ข้าวห้าสิบกิโลนี่กะโบแมนของคนอื่นคนไกล
โดย
เนาะกะเป็นของทางพ่อใหญ่ใจดีคือเก่าเด
โดย โด้ย
อ เนาะพรี พอดีเจ็ดแสนห้าสิบพัน
โอ้ขึ้นแล้วได้เนาะ
โดย
โดย
เจ็ดแสนห้าสิบพันพอดี ให้มิแต่ให้แม่น้องนิงขอมกขอบใจทั้งพ่อใหญ่ใจดีที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจสดซอยเฮาเนาะ
โดย สาธุแม่น้องนิ้งกับบ่มีหยังมีแต่นิ้วมือสิบนิ้ว ขอขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีผู้เพิ่นเมตตาซื้อข้าวซื้อน้ำให้น้องนิ้งเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนับแต่ดินดอนครบสุด น้ำใน เบิกวันพาแนวนี่แหละแม่น้องนิ้งก็จะขอขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีขอเพิ่นอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
โดย
เพิ่นเฮ็ดสิ่งใดธุรกิจค้าขายหรือว่าครอบครัวเพิ่นเฮ็ดหยังก็ตามให้ขึ้นให้เกินให้ได้ให้มีให้สมความมาปรารถนา ที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นเมตตาน้องนิ้งครอบครัวน้องนิ้งซื้อเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเงินคำที่เพิ่น มาให้นี่ให้ไหลกลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่า บ่ให้บกบ่ให้ลงเงินคำก็ให้ให้ไหลมาตลอดปีตลอดเดือนคือแม่น้ำของขอครอบครัวเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญนะสาธุ
อืม โดยสาธุเนาะ
โดย
แต่ วันนี้ได้ห้าสิบกิโลก็จะได้ลายมือเติบเนาะได้บ่อันเดือนหนึ่งหรือว่าครึ่งเดือน
โดย โดย ใกล้อย่าเบิดเดือนพอแหละตะวัน
อ๋อ
เงินตะวันเบาบุญเออไม่ชาวบุญกับเบาบ่บ่เตียงเนาะอาหารต้นเรือมาแต่ห้องหมออันนี้เฮาซื้อสอบหนึ่งกับต้นหอมวันที่สามสิบบางใดนี่
โอ้อืมอืมเนาะก็ดีแหละวันนี้ได้เพิ่มมา
โดย
หาเงินหาอย่างมาได้เพราะแต่ว่าซื้อในอยู่ในกินชูลูกชูเต้าวันนี้เขาวน้ำจำปาเขามีนี่กะใครอยู่เนาะ
โดย โดย
หาหน่อหมอกหน่อไม้แกง
โดย
อ่ะสันบัดนี้มีแต่รอ เบิ่งผู้ใด เพิ่นกับผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเรื่องที่เรื่องดอนเนาะ
โดย
เอฟซีก็ถามมาหลาย
โดย โดย
สิมีหยังเข้าหน้าอยู่บ่ทางสบูนเพิ่นน่ะมีหยัง ต่อเติมเฮ็ดมีเฮ็ดมีซานอยู่บ่ยังบ่มีตอนนี้เนาะ
โดย
มีแต่ถ้ามีทั้งผู้รักผู้ใหญ่อยากสดซอยเข้ามาทั้ง สบุญหรือว่าทั้งทีมงานของเฮาพ่อพี่น้องเอ้ยก็มีแต่สามารถติดต่อมาได้เด้อเนาะไปเดี๋ยวฝนสิมาให้เจ้ากลับก่อนบาดนี้เนาะอ่ะสบายดีเด้
โดย สบายด
อโดย
ี
อ่ะเนาะ ก็โอเคพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีสองเรื่องพ่อพี่น้องเอ้ยก็เรื่องหนึ่งก็คือทั้ง น้องหนิงกับแม่กับน้องนิ่มเนาะมือนั่น เห็นงูพ่อพี่น้องเอ้ยวนเวียนอยู่หั่นเนาะบ่ไปใส่ กะบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาบอกหยังเนาะกะกลับเมื่อทางน้องนิ่มกับน้องนิ่งก็เป็นไข้พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ได้มาจุดธูปเนาะมาขอขมาด้วยว่ามาขอ อนุญาตเพิ่นได้พ่อพี่น้องมาขอพักอาศัยอยู่เนาะยันว่าเพิ่นตื่นเพิ่นท่วงเพิ่นถามคนมาแต่ไส เฮากะบ่อยากลบดูพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่า จังไดกะเฮาต้องเฮ็ดไปตามที่ว่าเฮาเคยถือมาพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็มื้อนี้เฮาก็ได้ซื้อข้าวมาให้เราพ่อพี่น้องเอ้ยห้าสิบกิโลหรือว่าหนึ่งสอบเนาะก็เป็นเงินของทางพ่อใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศ ก็ถือว่าทำซ้ำเป็นพ่อฮักของสบุตรอีกคนนึงพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ฝากมาแต่ละเทื่อก็บ่เคยลืมลูกสาวคนนี้เนาะก็ให้ตลอดพ่อพี่น้องเอ้ย นะสำหรับคลิปนี้ทางสบุญกะบ่มีอย่างไรไปพี่น้องไอ้มีแต่คำอวยพรอวยไส้ขอให้พ่ออยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจเด้อพ่อเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพบกันอีกคลิปหน้าขอกล่าวว่าสบายดี